เอากิจกรรม
มาร่วมงานค่ะ Lazada เปิดโปรเปิดแคมเปญใหม่ 12.12 ค่ะ
ใช่ครับ ก็เป็นแคมเปญ Lazada 12.12 นะครับ Big Grand Sale นะครับส่งท้ายปีครับผม
อ่าครับ ครับผมก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นแคมเปญที่ใหญ่ที่สุดของแห่งปีของ Lazada เลยนะครับ มีทั้งคูปองโอ้โหลดเยอะมากเลยคูปองส่งฟรีคูปองส่วนลด cashback
อืม
โอ้โห จริงๆ เยอะมากครับวันที่ 12-14 ธันวาคมนี้ครับ
เยอะมากครับ ครับผม
เดี๋ยวเห็นช่วง
แต่ละใจค่ะชอบอย่างเราเลยไหมคะ
โอ้โหถูกใจมากครับ นี่คนนี้อั้นมาหลายเดือนครับ
โดนใจมากครับ
<laughs> คือกะว่างานนี้เอาคุ้มเลย
<laughs> ครับผมก็เตรียมช็อปเลยครับวันที่
ครับ
12 ธันวาคมนี้ครับ
มีอะไรที่อยากได้เป็นพิเศษไหมคะสำหรับสองคนเลย
อืม
จริงๆ ตอนนี้ก็
หูฟัง
อยากได้หูฟังครับ เพราะว่าหูฟังแบตเสื่อม
อืม
ไปครับ
ครับ
แล้วก็ PS5
อืม
<laughs> อยากได้
เหมือนจะมีคนซื้อให้
มันมีของอะไรที่แบบเราแบบเปิดเข้าไปเจอแล้วเรารู้สึกว่าเราต้องซื้อ
อืม
อืมจริงๆ เห็นลดเยอะก็ซื้อแล้วครับ <laughs> อะไรลดเยอะหน่อยก็คือเขาจะชอบเด้งขึ้นมาว่าอันนี้มีอะไรลดบ้างมีช่วงนี้มีโปรอะไรบ้างอย่างเงี้ยก็บางทีก็จะเข้าไปดูครับ
อืมครับ
ก็มีในใจแล้วเนาะ
ครับตอนนี้ก็มีครับของผมก็
ครับ
ดูพวกแบบครีมทาหน้าไว้อะไรอย่างเงี้ยครับช่วงนี้
เออ ต้องบำรุงหน่อยนะคะ
ครับ
ได้ค่ะงั้นฝาก
อย่างน้อง
แคมเปญดีๆเออพี่วิน
น้องยินมีอะไรที่แบบต้องกดเลยเวลาเห็น
ครับ
อืม
จริงๆ คือ
ต้องกดเก็บคูปอง
ตัว Lazada เนี่ยเขาจะมีตัว recommend มาอยู่แล้วครับว่าแบบ
ครับ อืม
เราน่าจะสนใจอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วคือปกติผมก็จะเข้าไปแบบไม่รู้จะซื้ออะไรก็เข้าไปดูนะครับแล้วก็ได้ของมาบ้างอะไรเงี้ยครับผม
อืม อืม ครับ ครับกดอะไรก็ได้ครับแต่ห้ามลืมกดเก็บคูปองนะครับ
ใช่ครับผม
<laughs> สำคัญที่สุดครับผม
<laughs> ใช่ครับ
ฝากแคมเปญดีๆนี้กับแฟนๆนิดนึงค่ะ
ได้ครับฝากด้วยนะครับ Lazada 12.12 Grand Sale นะครับ 12-14 ธันวาคมนี้เรามี โปรโมชั่นมากมายครับ มีคูปองส่วนลด
ใช่ครับ
มี cashback มีคูปองส่งฟรี ยังไงก็มาช็อปกันเยอะๆนะครับ
ครับผมมาช็อปกันเยอะๆครับ
ถามถึงแฟนมีต
ครับ
ออนไลน์ที่ผ่านมา
อ่า
ที่ผ่านมา
อืม
ฟิลิปปินส์เป็นยัง
ฟิลิปปินส์
ครับโห
ไงบ้างคะแฟน
ดีมากเลยครับ
โอ้ดีมากครับจริงๆเป็นแฟนมีตแรกของพวกเราเลยครับที่พูดภาษาอังกฤษ
ใช่เป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
แบบ ทั้งไลฟ์แบบจริงๆจังๆครับก็จริงๆก็เหมือนรู้สึกเหมือน
ครับ
เก่งไปหนึ่งขั้น
อ่า
<laughs>
ครับแล้วก็จริงๆแฟนฟิลิปปินส์ก็น่ารัก
เออ ใช่ครับน่ารักมากครับ
มากๆเลยครับแบบ เหมือนขนาด แค่บางท่านที่แบบว่าได้คุยกันผ่านซูมเฉยๆเขาก็ดูแบบว่าดีใจมากๆที่ได้เจอพวกเราแล้วเราก็รู้สึกดีใจเหมือนกันที่แบบว่าได้ให้ความสุขกับพวกเขา
อืม ใช่ครับ ใช่ ครับ
มี moment แบบซึ้งเกิดขึ้นกับแฟนๆบ้างไหมคะ
จริง
ผมจริงๆผมมีเหมือนมีเออมันมีหลายอันมาก
เออ เยอะมากเลยนะครับจริงๆมีแฟนๆท่านหนึ่งครับขึ้นมาแล้วก็แบบร้องไห้เออพูดถึงพวกเราผมก็จะร้องไห้แล้วตอนนั้นแต่ว่าคุมไว้ก่อนดีกว่า
เออใช่เขา เขาเหมือน feel แบบว่า
ครับ
พวกเราสองคนซีรีส์ของพวกเราได้แบบว่าช่วยให้เขาแบบ
อืม
ช่วยเรื่อง paranoid เรื่อง depression ของเขาในตอนที่เขาแบบช่วงโควิดอะไรเงี้ยครับแบบให้เขาแบบมีความสุขผ่านมาได้อะไรครับเราก็แบบซึ้งเหมือนกันที่งานเรามัน
อืม ครับผมใช่
มีค่าขึ้นแบบว่ากับเขาขนาดนั้นครับ
อืม ครับ
อืม
พอผลตอบรับดีอย่างนี้จะมี ไปประเทศอื่นอีกบ้างไหมคะหมายถึงว่าทำในเชิงแบบนี้
ไลฟ์
ครับ
เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็น่าสนใจนะ
อืมครับจริงๆผู้ใหญ่ก็มองไว้อยู่เหมือนกันครับแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับทางผู้ใหญ่ทางช่องเหมือนกันครับ
อ่า ก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรให้มาให้ติดตามเดี๋ยวเราจะรีบแจ้งเลยครับ
อืม
ครับผม
อันนี้จะเป็นเอเชียแบบไลฟ์หรือว่าจะเป็น world live ไปเลย
โอ้ถ้าโวได้ก็ดีครับผมแต่ว่าไม่ทราบว่าจะไปได้ถึงไหนเหมือนกันครับผมตอนนี้
อืม
แต่จริงๆก็มีในใจอยากไปเหมือนกันถูกไหมคะแบบไลฟ์
จริงๆอยากทำครับอยากเจอแฟนๆทุกๆประเทศเลยครับเรารู้สึกว่าแต่ละประเทศเขาก็มีความน่ารักของแต่ละประเทศเราก็อยากจะสัมผัสกับพวกเขา
อืม ครับ อืม ครับผม
มีจากประเทศอื่นเรียกร้องไหมคะหลังจากเห็นของฟิลิปปินส์ไป
อืม
อืม
ไม่แน่ใจ
มีที่ไหน
ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันครับตรงนี้
เหมือนกัน อืม ยังไม่ได้ดูเท่าไหร่เลยครับ
ครับ
เออเออ
เออ ไปพี่ไบร์ทเห็น
พี่ไบร์ทเนาะ
ครับ
ยอดผู้ติดตามทะลุ 6 ล้าน
เออ 6M แล้ว
ครับ
แล้ว
ครับผม
สุดยอดครับ
ค่ะ <laughs> เป็นไงคะความรู้สึกเรา
สุดยอดมาก
อาการมันเป็นยังไง
ยังไงคะเออ
ก็ ดีใจครับ
อืม
มันก็มันชาๆมาตั้งแต่มันปีนี้มันเป็นปีที่ขึ้นแบบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแบบมันก็
ค่ะอืม
เราก็รู้สึกว่าเออเราก็มาถึงตรงนี้อะไรเงี้ยแต่เราก็จะตั้งใจทำงานต่อไปครับ
คิดว่ามันจะได้พุ่งกว่านี้ไปเป็น10เลยไหมคะ
เออ
ก็รู้สึกว่า ต้องตั้งใจให้มากขึ้นอีกครับถ้าจะแบบไปให้ถึงตรงนั้นเราก็จะตั้งใจทำผลงานที่ได้รับต่อๆไปให้มันดีขึ้นเรื่อยๆครับ
อืมทุกครั้งที่พอแตะแบบว่ายอดขึ้นแฟนๆก็จะมีแฮชแท็กให้
ๆครับ
ใช่
ตลอดเนาะ
ให้ตลอดเนาะ
ครับน่ารักครับ
อันนี้ก็มี
เราก็จะแบบเข้ามาแสดงความยินดีเข้ามา
อืม
อวยเรา <laughs> ครับ
โอ้ย
จริงๆเดี๋ยวเนี่ยครับเดี๋ยวเจอกันวันเกิดผมเลยครับจะมีไลฟ์ครับเดี๋ยวมีไลฟ์กับแฟนๆครับ27ธันวาคมครับใน
วันไหน อืม
อินสตาแกรมส่วนตัวของผมเองครับ
ก็คือไลฟ์ให้เป็นแบบว่าตอบแทนแฟนๆ
อืม
รวมเลยคริสต์มาสปีใหม่วันเกิด
เลย
เออ
6M มาใกล้ๆกันเดี๋ยวเราเจอกันวันนั้นวันเดียวเลยครับ
เออข้างๆแจมไหมคะน้องวิน
อืม
ครับ
แจมกับพี่เขาไหมคะ
ร่วม birthday ด้วยไหมคะ
อยากแจมครับแต่ไม่รู้เขาจะชวนผมเปล่า
เออ
เขายังไม่ชวนผมเลย
เออ
เดี๋ยว
น้องวินครับ
เออครับ
เนี่ยใกล้วันเกิดพี่ไบร์ทแล้วแบบมีอะไรที่เล็งไว้เป็นพิเศษไหมครับอยากจะ
นะ
บอกใบ้นิดนึงได้ไหม
คำถามกดดัน
จริงๆคำถามนี้ก็โดนถามมา
ทุกวัน
ทุกวัน แต่ก็ยังไม่สามารถ
<laughs>
มีคำใบ้ไหม
ตอบได้
เอ้ยแต่น้องมีแอบถามแบบว่าอยากได้อะไรไหมอะไรครับผมก็ยังคิดไม่ออกเหมือนกันครับก็เลยยังไม่ได้บอกเขา
อืม อืมใช่ ใช่ครับ
หรือว่าเซอร์ไพรส์เลยไม่บอกพี่
เดี๋ยวรอดูครับ
ถ้าผมไม่บอกเร็วๆเนี้ยเขาน่าจะเซอร์ไพรส์แล้ว
อืม
<laughs> ถ้าผมยังไม่เลือกสักทีครับ
ใช่
เออเออเออ
เออ แอบคาดหวังไหมคะไว้น้องจะซื้ออะไร
ไปนะ
โอ้ยจริงๆก็ไม่ได้เป็นคนไม่ค่อยซีเรียสเรื่องวันเกิดเท่าไหร่กะว่าแบบแต่ว่าถ้ามีนัดกินข้าวกันอะไรเงี้ยก็ขอให้มาก็พอครับ
อืม
แต่คาดหวังจากแฟนๆไหมคะเพราะว่าโอ้โหแฟนคลับก็พร้อมจัดหนักจัดเต็มนะคะ
อ๋อ อ๋อยังไม่ทราบเลยครับแต่ว่าก็ นั่นแหละครับเจอกันในไลน์ครับเดี๋ยวผมจะเตรียมเพลงไปร้องให้ฟังครับ
เออเออมีส่วนในเรื่องของการทำบุญอะไรไหมคะที่ตั้งใจไว้ในปีนี้
<laughs> ครับ จริงๆมีแฟนคลับมีโปรเจกต์กับแฟนคลับที่เริ่มไปแล้วเริ่มไปสักพักหนึ่งแล้วครับที่แบบเปิด donate กันทั่วโลกเกี่ยวกับเรื่องของพวกสิ่งแวดล้อมเขาจะมีแบบเป็นหลายหลายโปรเจกต์มากเลยครับตอนนี้ก็ได้มา
อ่า ค่ะ
มากกว่า2 ล้านกว่าๆแล้วครับที่จะทำบริจาคกันทั่วโลกครับ
อืม
อืมแต่ตอนนี้เริ่มเห็นรูปเราตามทั่วเมืองแล้วนะ
อืม เออเนาะ
แอบเห็นใน Twitter เห็นตามท่าเรือครับตอนนี้
เออเออ
เห็นอันที่เป็นท่าเรือที่แบบว่า เป็นเหมือนโปรเจกต์ที่ผมได้แอบไปถ่ายไว้กับทางแฟนคลับ
อ่า
ครับผมแล้วก็มี เห็นหน้าลิฟต์เมื่อวานผมทักอยู่
อ่าอ่า
ครับผมหน้าลิฟต์เป็นเหมือนจะเป็นแฟนคลับของประเทศเกาหลีมาทำเป็นโปรเจกต์วันเกิดไว้ให้ครับตอนนี้เท่าที่เห็น
อ๋อ อ๋อ
มาแต่เนิ่นๆเลยเนาะ
คือแม้ปีนี้แบบได้เห็นตัวเองหน้าลิฟต์แบบ GMM
ครับก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันครับ
เต็มไปหมด <laughs>
รับบท reception ปีนี้
เอออ่ะพี่ไม้ถามหน่อยพอยอด แฟนคลับเรามันเยอะขึ้นทั้งสอง
ติดตามเยอะ
ครับ
คนมันก็จะมีแบบว่าแฟนคลับบางกลุ่มที่อาจจะตามเราในสถานที่ที่แบบ
อืม
อ๋อไม่ตามไม่ใช่
มันไม่ใช่งานอะไรอย่างเงี้
ครับ
งาน
ยเออเคยเจอแบบว่าใกล้ชิดเกินไปอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
อืม ก็ล่าสุดก็มีจองโรงแรมเดียวกันครับอะไร เหมือนว่าแต่ว่าก็ เขาจะเรียกว่าไงเหมือนเราก็ไปห้ามเขาไม่ได้ครับ
อ่า
มันก็เป็นสถานที่ที่เป็นสาธารณะเขาก็สามารถจะเข้ามาตรงนี้ได้อะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าถามผมก็อยากให้มาเจอกันตามงานมากกว่าเรามี
อืม
แรงเต็มที่มากกว่าอะไรเงี้ยข้างนอกแบบให้ผมได้พักผ่อนแล้วพอมาเจอพวกคุณในงานผมก็จะได้มีแรงมา ดูกับพวกคุณอย่างเต็มที่อะไรเงี้ยครับ
เออ
จริงๆ
ครับ
แต่แบบ
จริงๆเราเคยรู้สึกว่ามันอาจจะแบบลุกล้ำความเป็นส่วนตัวของเราเกิน
ลุกลามเข้ามาเกินไปไหม
อืม
ไปไหมอะไรอย่างนี้ไหมคะ
อืม
ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ขนาดนะครับยังไม่ได้แบบถึงเนื้อถึงตัวอะไรแต่ก็มี
อ่า
ถ้าจะมีอาจจะเป็นแบบ เหมือนผมจะแบบบางทีเราเลือกซื้อของอยู่เราก็แบบ เหมือนมีคนช่วยเลือกตลอดเวลา <laughs> มันก็จะแบบยากๆหน่อยมันจะเป็น feel อย่างนั้นมากกว่าครับ
อ๋อ
feel มันอึดอัดไหมคะทั้งสองคนเลยเวลาเราอาจจะซื้อของกับพ่อแม่กับที่บ้านอะไรเงี้ย
อืม เหมือนเกรงใจที่บ้านมากกว่าครับบางทีแบบอย่างเราโอเคเพราะว่ามันเป็นแบบเป็นส่วนหนึ่งของงานเราด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าที่บ้านเขาก็
อืม
บางทีไปซื้อของกันเราเขาก็จะแบบไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ก็จะเป็นเกรงใจที่บ้านมากกว่า
เหมือนมีคนมองตลอดเวลาเนาะ
แม่ผมก็จะแบบ
เอาเหรอ
ยังไงดีลูก แม่ต้องยังไงอะลูกอะไร
แต่เราก็ทักทายหรือมีบอกเขาหรืออะไรไงไหมคะ
เออเออเราทำยังไง
ก็
อืมเราทำยังไงตอนนั้น
มี ก็ยิ้มก็สวัสดีครับ
<laughs> เออ
แต่ว่าก็พอมันมากๆเข้าเราก็เกรงใจทางร้านด้วยครับบางทีเราเข้าไปดูของเขาก็ล้อมบางทีมาล้อมร้านหรือว่าแบบตามเข้าไปเต็มร้านแต่แบบไปทำให้ลูกค้าท่านอื่นเขาแบบว่า ซื้อของได้ยากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็เลือกที่จะกลับก็ได้อะไรเงี้ยครับ
จริงๆเราเคยคิดอยากจะ
อ๋อเออ
คุยเป็นเรื่องเป็นราวกับกลุ่ม
เป็นราวไหม
เออบอกเขาอะไรเงี้ย
แฟนคลับไหมว่าเออตรงส่วนนี้อาจจะขอไว้นิดนึงนะอะไรแบบนี้ถ้ามัน
อาจจะแจ้งเขาอะไรเงี้ย
อืม
เป็นไปส่วนตัวของเรา
จริงๆอันนี้ผมว่าให้บางทีก็มีพี่ที่แบบทางทีมงานที่ดูแลก็ได้เข้าไปพูดบ้างเลยครับแต่ว่า
อืม
อย่างที่บอกว่าบางทีอย่างไปเดินห้างเนี่ยครับมันเป็นที่ที่เขาก็สามารถจะเดินได้เราก็ไม่ได้สามารถไปแบบคุณต้องห้ามมาเดินห้างวันที่เราเดินนะอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่เราไม่เคยเจอถึงขั้นแบบตามไปถึงบ้านตามติด
อย่าง
มีครับคอนโดผมก็โดนเหมือนกันครับ
ขับรถตาม
เอาเหรอ
มีตามไปเหมือนกันครับแต่ว่า ก็คุยกันแบบขอโทษนะครับแบบไม่ตามแบบ ไม่งั้นผมต้องย้ายอีกแล้วนะครับ
อ๋อ เขา
อ๋อแต่ว่าเราก็ยังเลือกที่จะสื่อสารกับเขาใช่ไหมคะไม่
อยาก
ครับก็ให้มีให้แบบให้พี่ๆไปช่วยคุยอะไร
ได้
อ่า
เงี้ย
มี
อย่างวิน
พี่วิน
น้องวิน
เคยเจอ
ล่ะคะ
มีไหมคะน้อง
เหตุการณ์
เคยเจออะไรอย่าง
วิน
ครับ
นี้บ้างไหม
น้องวินมีไหมคะ
ก็จริงๆก็เจอคล้ายๆกันนะครับเจอ
ตามอะไร
เออ
เหมือนกันจริงๆเรา
ครับ
เออ
สองคนก็เจอเหมือนกันครับก็อย่างที่พี่เขาบอกว่าบางสถานที่มันเป็นสถานที่สาธารณะอย่างเงี้ยครับเราก็
ครับ
อืม
ไม่สามารถที่จะไปกีดกันอะไรเขาได้ครับผมแต่ว่าบางสถานที่ที่เป็นส่วนตัวจริงๆครับอย่างเช่นบ้านคอนโดอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ครับ อาคอนโดอะไรเงี้ย อืม
จะให้พี่ๆผู้จัดการอะไรเข้าไปคุยมากกว่าครับผมอืม
ครับ
อืม
หลังจากนี้เราใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะหมายถึงเดินห้างอาจจะตัดใจแบบไม่เดินแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆช่วงนี้คุณแม่ก็ไม่อยากไปกับผมแล้วครับเพราะว่า
<chuckles> ใช่มันเป็นอย่างงั้นมากกว่าเหมือนไม่มีใครอยากไปด้วย
คือผม <chuckles> เออครับหันไปทีคุณแม่หายไปเลยครับอ้าว
เออ
ครับ
อาจจะขอความเห็นใจจากแฟนๆหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
อ่ะให้โอกาสหน่อยไหมแบบสื่อสารหน่อยว่าแบบยังไงดี
เออ ว่าต้องแบบยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็จริงๆ ก็มาเจอพวกเราที่งานตามงานอะไร
อืมอยากเจอตามงานครับ
มากกว่าครับเราพวกเราจะได้มีกำลังใจในการทำงานด้วยครับผม
ครับอืม
แล้วบางทีเราอยู่ข้างนอกเงี้ยเราก็อาจจะดูแลพวกคุณไม่ได้เต็มที่เหมือนที่อยู่ในงานอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่ ครับ
อืมคอนโด
อืม
ใช่
บ้านไม่ต้องไปเนาะ
ครับลาดของผมนี่จอดรถที่จอดรถห้องผมเลย
ครับ <chuckles>
โอ้โหจริงเหรอ
<laughs>
โอเคนะคะ
คือพอดีจอดไปเลยโอเคนะขอบคุณ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ